ไม่รู้จะทำอะไร รีวิว <laughs> หางหมูทอดเล่น
ว้าว
มีหลายขนาดนะคะ
5 บาทนะ
ชั้นบนชั้นล่าง 5 บาทไม่ใช่นะคะ 5 บาทนี่แค่เซลล์แม่ค้านะคะ เซลล์ครั้งละ 5 บาท ขายทุกอย่างที่ขวางหน้า หน้าด้านหมูด้าน หอยครางร้านนี้มีนะเจ้า สั่งมาลงตี้นี่ คือมันออกสตางค์ก่อนตุย ลวกคือกินตุย น้ำจิ้มเปิ้นตุย หน้าด้านขนาด ด้วยความอยากกินเจ้า สดสด อ่ะ กับ เนี่ย เจ้า จะทดสอบนะเจ้า ทดสอบ ว่าแต่ก็น้ำลายไหลเจ้า จะเอามือกันน่าเกลียดแล้ววันนี้มันงาม อู้ แต่ละอวบอุ่ม สมใจอยาก ได้กินแล้วเจ้าหอยคราง เลิศเลย